นึกถึงสมาร์ทโฟนที่มีความบางเบาที่สุดในโลกได้ไหม มันบางจนแทบจะละลายในมือ แต่นี่คือจุดเริ่มต้นของการเดินทางที่ Motorola เปิดตัว Motorola Edge 70 ซึ่งเป็นราชาแห่งความบางเฉียบ พร้อมสเปคครบครันและกล้อง 50MP ที่น่าตื่นเต้น รวมถึงของแถมที่คุ้มค่าอย่างเหลือเชื่อ แต่เดี๋ยวก่อนเรื่องราวนี้ยังมีอีกมากมายที่คุณต้องรู้ มันอาจเปลี่ยนมุมมองของคุณต่อโทรศัพท์ระดับกลาง พรีเมียมไปเลยทีเดียว Motorola ได้ประกาศอย่างเป็นทางการถึงการมาของ Motorola Edge 70 ซึ่งเป็นเวอร์ชันระดับโลกของรุ่น Moto X 70 Air ที่โดดเด่น ด้วยความบางเฉียบ ในตลาดจีน โดยเผยรายละเอียดสเปคครบถ้วนผ่านเว็บไซต์ทางการในโปแลนด์และเยอรมนีตัวเครื่องออกแบบมาให้ตื่นตาตื่นใจด้วยความหนาเพียง 6 มิลลิเมตรเท่านั้น พร้อมน้ำหนักที่เบาหวิวเพียง 159 กรัม เบากว่า Edge 60 ถึง 20 กรัม หากใครยังไม่รู้จักกรัมที่นี่หมายถึงหน่วยวัดน้ำหนักที่ใช้ในชีวิตประจำวันเช่นเสื้อผ้าที่คุณใส่ มันเบามากจนรู้สึกเหมือนถือสเปกตรัมรังสีมากกว่าทำความร้อนแน่นอน ว่าการออกแบบเน้นความหรูหราด้วยกรอบอลูมิเนียมที่ทำจากวัสดุเกรดอากาศยาน ซึ่งแข็งแรงและเบาเหมือนเครื่องบิน เหมาะสำหรับคนที่ชอบสัมผัสพรีเมียมด้านหลังตกแต่งด้วยพื้นผิวลายไนลอนที่เป็นเอกลักษณ์ใน 3 สีได้แก่ Glacier Grey Lily Pad และ Bronze Green ซึ่งได้รับการรับรองจาก Pantone ทำให้สีสันดูสมจริง และสวยงามยิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังป้องกันด้วยกระจก Gorilla Glass 7i ที่ทนทานต่อรอยขีดข่วน และมาตรฐานความทนทาน MIL-STD 810S ซึ่งเป็นเกณฑ์ทหารสหรัฐที่ทดสอบความแข็งแกร่งในสภาวะสุดขั้วเช่นความร้อนความเย็นหรือแม้ แต่การตกหล่นเหมือนกับเพื่อนที่ทนทานต่อทุกสถานการณ์ชีวิต ภายในเครื่องนั้นเต็มเปี่ยมด้วยประสิทธิภาพด้วยชิปเซ็ต Snapdragon 7 Gen 4 ที่ทำงานร่วมกับ RAM LPDDR5X ขนาด 12 GB และระบบปฏิบัติการ Android 16 ที่ล่าสุดแม้ว่าความบางเฉียบนี้จะต้องแลกมาด้วยแบตเตอรี่ขนาด 4800 mAh ซึ่งอาจดูเล็กไปสักหน่อยสำหรับบางคนแต่ Motorola ยืนยันว่าสามารถใช้งานได้ยาวนานถึง 29 ชั่วโมงในการดูวิดีโอ โดยไม่ขัด เหมือนกับชมภาพยนตร์เรื่องโปรดได้ตลอดวัน โดยไม่ต้องห่วงเรื่องแบตเตอรี่หมดนอกจากนี้ยังรองรับการชาร์จเร็ว 68W แบบมีสาย และ 15W แบบไร้สาย ซึ่งหมายถึงคุณสามารถชาร์จไฟได้รวดเร็วในเวลาอันสั้นไม่ว่าจะต่อสาย หรือวางบนแท่นชาร์จไร้สายก็สะดวกสบายเหมือนมีเพื่อนคอยช่วยเหลืออยู่เสมอ จอแสดงผลด้านหน้าคือแบบ pOLED ขนาด 6.67 นิ้ว ที่มีอัตรารีเฟรช 120 Hz ซึ่งหมายถึงภาพที่เปลี่ยนแปลงได้เร็วและลื่นไหลเหมาะสำหรับเล่นเกม หรือเลื่อนดูเนื้อหา โดยไม่กระตุก และยังได้รับการรับรองจาก Pantone เพื่อความเที่ยงตรงของสีทำให้ภาพที่เห็นบนจอเหมือนจริงมากชุดกล้องก็ไม่ยอมแพ้ โดยมีกล้องหลังคู่ความละเอียดสูงถึง 50MP ทั้งเลนส์ไวที่ถ่ายภาพปกติได้กว้างและคมชัด รวมถึง ultra wide ที่ถ่ายมุมกว้างแบบพาโนรามาได้อย่างน่าทึ่งพร้อม กล้องหน้า 50MP สำหรับเซลฟี่ที่เห็นรายละเอียดละเอียดยิบเช่นขนตาหรือใบหน้าไอ นอที่มืดเหมือนมีช่างภาพส่วนตัวอยู่ในกระเป๋าเสมอรุ่นความจุเดียวคือ 12 GB 512 GB มีราคาเริ่มต้นที่ 800 ยูโรหรือประมาณ 31,500 บาท ซึ่งมาพร้อมของแถมให้เลือกที่พรีเมียมมากไม่ว่าจะเป็น Moto Tag สำหรับติดตามอุปกรณ์ Moto Buds Loop หูฟังไร้สายที่ใส่สบาย Moto Watch Fit Smart Watch เพื่อติดตามสุขภาพหรืออะแดปเตอร์ TurboPower 68W ที่ชาร์จ เร็วแรงเอาเหมือนได้เซ็ตอุปกรณ์เสริมฟรีที่เพิ่มมูลค่าให้กับการซื้อของคุณอย่างแท้จริง มีเด้งวิเคราะห์การกลับมาท้าชนตลาดพรีเมียมด้วยดีไซน์สุดโต่ง และนี่คือจุดที่หลายคนอาจมองข้าม แต่เดี๋ยวก่อนมันอาจเป็นการพลิกโฉมตลาดก็ได้นะ การเปิดตัว Edge 70 นี้สะท้อนถึงความกล้าหาญของ Motorola ในการสร้างเอกลักษณ์ที่แตกต่าง ในตลาดสมาร์ทโฟนระดับกลางพรีเมียม โดยการเน้นความบางเฉียบ 6 มิลลิเมตร เป็นจุดเด่นหลัก ซึ่งเป็นเทรนด์ที่ฮิตมากในปัจจุบัน หากใครไม่เคยลองถือโทรศัพท์บางแบบนี้อาจรู้สึกเหมือนมันจะหายไปในมือแต่จริง ๆ แล้ว มันให้สัมผัสหรูหรา และพกพาสะดวก จนอยากเปลี่ยนเครื่องเลยทีเดียวแม้ว่าจะใช้ชิปเซ็ต Snapdragon 7 Gen 4 ซึ่งถือเป็นชิประดับสูง แต่ราคาเปิดตัวที่ 800 ยูโร ประมาณ 31,500 บาท สำหรับรุ่น 12 GB 512 GB นั้นก็ค่อนข้างสูงสำหรับสมาร์ทโฟน นอที่ไม่ได้ใช้ชิประดับเรือธงเต็มรูปแบบ แต่เดี๋ยวก่อนนี่คือส่วนที่หลายคนอาจโต้เถียง คุณคิดไหมว่ามันคุ้มค่าหรือไม่ เพราะสำหรับบางคนราคานี้สูงเกินไปเมื่อเทียบกับคู่แข่ง ที่ให้สเปคใกล้เคียงแต่ราคาถูกกว่า แต่สำหรับคนที่เน้นดีไซน์ และความบาง Motorola พยายามชดเชย ด้วยวัสดุคุณภาพสูงเช่น อลูมิเนียม เกรดอากาศยานและ Gorilla Glass 7i ที่ทนทานมาก การรับรองสีจาก Pantone ที่ทำให้สีภาพดูสมจริงยิ่งขึ้นกล้องความละเอียดสูง ทั้งหน้า และหลัง 50MP ที่ถ่ายภาพ ได้คมชัดในทุกมุมมอง และที่สำคัญที่สุดคือชุดของแถมสุดคุ้มที่ เพิ่มมูลค่ารวมให้แพ็กเกจดูน่าสนใจเหมือนได้ของขวัญฟรีที่ทำให้รู้สึกว่าคุ้มค่ากว่าแค่ซื้อเครื่องเปล่าๆ การตลาดแบบนี้เน้นการมอบของสมนาคุณ มากกว่าการลดราคา ซึ่งบ่งบอกว่า Motorola ต้องการวางตำแหน่ง Edge 70 ให้เป็นมากกว่าโทรศัพท์ธรรมดาแต่เป็นไลฟ์สไตล์ gadget ที่เน้นดีไซน์และความพิเศษเฉพาะตัวเพื่อดึงดูดผู้บริโภคที่ให้ความสำคัญกับความงาม และความบางเฉียบก่อน เป็นอันดับแรก แต่แล้วคุณเห็นด้วยหรือไม่ว่าการเสียสละราคาสูง เพื่อดีไซน์แบบนี้เป็นการลงทุนที่ฉลาด หรือว่ามันเป็นการแกมโป๊บเกินไป แชร์ความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์ด้านล่างสิ เราอยากรู้ว่าคุณเลือกข้างไหนในข้อถกเถียงนี้ Source GSM Arena https://www.gsmarena.com/motorola70 along with this full specs and its official website -new-7007c.php ส่งต่อบทความนี้ให้เพื่อน